ป๊าด เบิ่งบักใหญ่เลย ส่ำหน้าแท้ สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มากินทุเรียนกับมะลิเด้อจ้าเด้อ เริ่มกันเลยเนาะจ้าเนาะ นี่อันนี้แบบกรอบ แบบกรอบนอกนุ่มใน อันนี้แบบนุ่มแบบสุกเลย เอาแบบสุกเลยก่อนดีกว่าเนาะจ้าเนาะ แบบสุกเลย หวาน เนื้อหวานดี จอบร้านนี้ แรกๆ ก็ 150 ต่อมา มื้อต่อมา 160 มื้อต่อมา 170 นี่ก็เลยว่า โอ๊ะ บ่ถ่าแล้วล่ะเอ๊ะ แล้วแต่สิจักบาทโลดเถาะ จัดมากินเลยมื้อนี้ แบบนุ่มๆ ก็แซ่บ กลิ่นหอมแบบชื่นใจ ลองแบบบ่สุกเบิ่ง ลองแบบกรอบนอกนุ่มใน อันนี้แบบกรอบนอกนุ่มใน กรอบนอกนุ่มใน บ่ค่อยหวาน มันๆ นี่นะจ๊ะ ทุเรียน เนื้อหอมๆ นวลๆ เนียนๆ ค่ะ ผู้ใดอยากกินนำมะลิก็มาเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์ให้แหน่เด้อ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ ติดตามเพจให้แหน่เด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย